พ่อใหญ่สมบูรณ์เลากำลังเล่นกับงัวน้อยเลาบ่มีเวียก หลังจากหาหญ้าให้กินแล้วแล้วก็มาหยอกกัน
ครับก็ตอนนี้กับพ่อใหญ่สมบูรณ์เนาะครับเนาะพ่อใหญ่สมบูรณ์ว่ามีงัวหลายตัว สิทายพี่น้องเบิ่งว่างัวพ่อใหญ่สมบูรณ์นี่ เมีย ได้ลูก ตัวแรกนี่เขาสิยาวส่ำใดเนาะครับเนาะพาพี่น้องไปเบิ่งพ่อใหญ่สมบูรณ์มีงัวบ่หลายตัว ครับนี่เนาะครับเนาะ ก็เมียนี่เขาก็ได้ลูกตัวเดียวเนาะครับเนาะลูกตัวเดียวแต่ว่าเขายาวแล้ว ผสม สามเทียเนาะครับเนาะจังติดเป็นงัวแม่สาว ลูก แม่ขาวเนาะครับเนาะลูกแม่ขาวงัวลูกคอกเนาะครับเนาะ ก็ นี่เนาะครับเนาะขันผู้ อันนั้นก็สิว่าได้ลูกหลายโตแล้ว เขาก็ได้ลูกตัวเดียวเนาะครับเนาะสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ลูก โอ้ยไปไกลแล้วที่นี่ <laughs> โอ้ไปไกลแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นล่ะลูกมันตัวส้นพ่อใหญ่สมบูรณ์เนาะครับเนาะ ลูกตัวส้นพ่อใหญ่สมบูรณ์นั่นล่ะ เขาก็ได้ลูกตัวเดียว ครับก็ยุคโควิดเนาะครับเนาะไปเฮ็ดทำมาหากินหยังกับบ่ใครได้ ก็เลย เลี้ยงแต่งัวนี่เนาะครับเนาะเลี้ยงกับงัวเลี้ยงงัวแล้วก็เฮ็ดเวียก ที่ บ่ได้ไปไกล พี่น้องหลายคนเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะป้าเขาเพิ่นก็ได้แต่ว่าเขาพ่อใหญ่สมบูรณ์บ่งาม ครับนี่เนาะครับเนาะลูกแม่ขาวเนาะครับเนาะลูก มันลูกแม่ขาวลูก ลูกของลูก เป็นหลานแม่ขาวเนาะครับเนาะ ซึ่งมันสิออกบ่ไข่เค็มปานใดเพราะว่ามัน มาจากงัวขาว นี่ก็ ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะงัว เถิกบามัน คือว่าไอ้โควิดว่าซั่นว่าโควิดซีซั่นสอง ยกที่สองเนาะครับเนาะที่โควิดมาแล้วก็ มันก็ออกนะครับเนาะ ครับพ่อใหญ่สมบูรณ์ก็บ่มีงัวหลายโตเนาะครับเนาะมีงัว แม่ใหญ่อยู่สองแม่ แล้วก็มีไอ้โควิดเนาะครับเนาะ ไอ้โควิดแล้วก็ นี่เนาะครับเนาะลูกแม่ เป็นหลานแม่ขาวเนาะครับเนาะเพราะว่า ผสมออกมาก็สิบ่ได้แดงปานใดเพราะว่า ผสมแดงเพราะว่ายังติดขาวอยู่เนาะครับเนาะ ทายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเขาป้าเขา ทาย เวลาทายออกมาก็สวยเนาะครับเนาะแต่ว่า เขาก็มีแต่หญ้า ครับก็ยามแลงเสียงัวเข้าคอกเนาะครับเนาะก็เลยทายพี่น้องเบิ่ง ใหญ่สมบูรณ์มา หน้า
จักมือสองมือก็แล้วดอก สองมือสามมือเฮ็ดไปเรื่อยๆ มาเอาปุ๋ยเอาห่วงมาลงมันยาว
ครับกระทายพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะงัว ลูกแรกเขาเหย้าเนาะครับเนาะลูกเขาเหย้าเป็นลูกแม่ขาวเขาสิกอมเหย้าเลยเนาะครับ ผสมแล้วก็ออกมา บ่แดงปานใดเพราะว่าแม่มันเป็นขาวเนาะครับเนาะ แม่ขาวที่ขายไปแล้วที่คลิปที่ผมลงคลิปก่อนเนาะครับเนาะ ครับก็มีส่ำนี้เนาะครับเนาะพ่อใหญ่สมบูรณ์ก็บ่มีหยังหลาย ก็ฝากขอบคุณพี่น้องที่
ยูเรียผสมถุงหนึ่งแล้ว
ติดตามรับชมพ่อใหญ่สมบูรณ์เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่สมบูรณ์ว่ามีหยังหลายก็มีแต่คำว่าขอขอบคุณครับ
จะใส่หน่อย